สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆนางฟ้ามือเดียวป้ายแดง มาฝากสมาชิก1คันนะครับ ภายในสวยกว้างขวางนั่งสบาย ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มาเช็คมาชมดูตัวนี้ได้เลยครับ กับ Honda Civic FD นางฟ้าปี 2011 นะครับ มือเดียวป้ายแดง เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เปิดให้ในราคา 257,000 บาทนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ FD นางฟ้า ตัวนี้โฉม Minor Change ไฟท้าย8เหลี่ยมนะครับ ราคายอดเยี่ยมสภาพดีงามครับ 257,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ รถอยู่ที่คลอง7ปทุมธานีนะครับ คลอง7ปทุมธานีใช้งานไปแล้ว 140,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กับรถมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆนะครับ จัดทรงมาสวยๆนะครับ ใครที่สนใจและหา FD นางฟ้านะครับ ราคาสภาพตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมครับ ไฟท้าย8เหลี่ยมนะครับ ตามเต็นท์ใหญ่เปิดกันประมาณ 300,000 นั่นแหละครับ ฉะนั้นคันนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ FD ชอบ Civic ชอบ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แอดมินคัดและเช็คให้เรียบร้อย คัดไม่เป็นเช็คไม่เก่งเราช่วยคัดเราช่วยเช็คนะครับ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องไม่มีจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ใครสนใจนะครับ มาเช็คมาชมดูได้ครับคลอง7ปทุมธานีจะทรงลงล้อมาสวยๆครับ นี่แหละครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับคันนี้ภายในก็สวยสะอาดนะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับจัดทรงใส่ล้อมางามๆครับ ดอกเต็มๆใช้กันได้ยาวครับสำหรับยางนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นใช้งานได้ยาวแน่นอนครับ Civic FD นางฟ้ากว้างขวางนั่งสบายและอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลมี เยอะครับอะไหล่เยอะหาง่ายครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ FD นางฟ้าหรือ Civic ก็ได้นะครับ ตามแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ แม้กระทั่งเปิดช่องสอนดูแลสำหรับ FD นางฟ้าเลยก็มีนะครับ ก็ใครที่ชอบนางฟ้าก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในยุคสมัยนี้นะครับ ข้อมูลถึงกันไวมากๆนะครับ ศึกษาได้ครับ มีคนมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ภายในสวยสะอาดระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกกุญแจรีโมทนะครับ รถดีรถงามส่งต่อให้กับสมาชิกที่ชอบสนใจเข้าใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ราคาสภาพต้องบอกเลยว่า แจ่มมากๆนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ รุ่นนี้ปี 2011 เป็นโฉม Minor Change ถ้าเขาเล่นกันก็จะอยู่ประมาณ 300,000 นะครับสำหรับเต็นท์ใหญ่นะครับ วันนี้ผมเปิดให้ในราคา 257,000 บาทนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองครับ โดนกันทุกคนแน่นอนครับ ใครที่ตั้งใจชอบ FD ราคานี้เงินสดนะครับ ตอนนี้ขายแค่เงินสดนะครับ แต่ถ้าใครมีทุนหน่อยก็สามารถจะซื้อเข้าไฟแนนซ์ได้เองนะครับนำไปจัดเองนะครับฉะนั้นคันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่หารถใช้งานชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ รูปมีมาเยอะนะครับ กดคลิกลิงก์ไลน์ขอรูปเพิ่มได้นะครับ ลิงก์ไลน์ไปขอรูปเพิ่มได้นะครับ วิดีโอคอลก็ได้นะครับ รถสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ สนใจมาชมมาเช็คได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทย กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ